Astrology whispers clear. Future close at hand, my dear. Hold my light, I'll lead the way. Nothing to fear, we'll sway. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Cheerful dreams fill the sky. No sorrow, please don't cry. Moon and stars always near. Feel the love, wipe the tear. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Night fades, the dawn will rise. Trust in me.
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้เรามีภารกิจพิเศษนิดหนึ่งครับ คือได้รับแรงบันดาลใจ หรือจะเรียกว่าได้รับมอบหมายงานก็ได้ จากท่านอาจารย์มงกุฎโหนดดวงขุมทรัพย์ ให้มาลองเจาะลึกความรู้ทางโหราศาสตร์กันแบบ เอ่อ เข้มข้นแต่เข้าใจง่ายครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มงกุฎโหนดดวงขุมทรัพย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับเนื้อหาดีๆที่จุดประกายให้เราได้มาคุยกันในวันนี้ค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วโจทย์ที่ท่านอาจารย์ให้มาก็คือ อยากให้เราหยิบเนื้อหาจากคัมภีร์สำคัญเล่มหนึ่ง คือพฤหัส parashara โหราศาสตร์ หรือบริหัต parashara โหราซัสตรา นะครับ เอาบทที่ สี่ มาคุยกัน
อืม บทที่สี่
ครับ บทที่ว่าด้วยเรื่องอาทานะลัคนา หรืออาทานะลัคนา หรือถ้าแปลง่ายๆก็คือ ดวงเวลาปฏิสนธิ
ค่ะ
แต่ท่านอาจารย์ย้ำว่า ขอแบบเล่าง่ายๆนะ เหมือนเล่าให้เพื่อนๆที่สนใจโหราศาสตร์ฟังกันเอง ให้พอเข้าใจคอนเซปต์หลักๆ ได้ แล้วก็ถ้ามีตัวอย่างด้วยจะดีมาก
เข้าใจเลยค่ะ คือเน้นความเข้าใจง่าย ๆ เป็นกันเองนะคะ
ใช่ครับผม โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ อาทานะลัคนา ตกลงแล้วคือมันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ ก็เป็นแนวคิดที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่ามันสะท้อนมุมมองของโหราศาสตร์ฮินดูที่ลึกซึ้งมาก คือปกติเนี่ยเราจะคุ้นกับการดูดวงจากเวลาเกิดใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า natal chart
ครับ อันนี้คือพื้นฐานเลย
ใช่ค่ะ แต่อาทนะลัคนาเนี่ยมันพาเราย้อนกลับไปอีกเอ่อจุดเริ่มต้นกว่านั้นอีกค่ะ คือมองไปถึงจุดที่ชีวิตเริ่มก่อตัวขึ้นมาจริง ๆ เลย
โห หมายถึงไม่ใช่แค่ตอนที่เราคลอดออกมา แต่ย้อนไปถึงตอนที่แบบว่าเซลล์แรกเริ่มปฏิสนธิเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ อาธนะลัคนาหรือบางทีก็เรียกว่านิเสกะลัคนาเนี่ยก็คือการพยายามหาลัคนาณช่วงเวลาที่เชื่อว่ามีการปฏิสนธิเกิดขึ้นจริง ๆ หรือก็คือช่วงเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ที่นำไปสู่การตั้งครรภ์นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ค่ะ หลักการเบื้องหลังก็คือความเชื่อที่ว่าณจุดสตาร์ทตรงนั้นนะคะ พลังงานหรืออิทธิพลของดวงดาวต่างๆ ก็ส่งผลต่อชีวิตที่จะก่อกำเนิดขึ้นมาไม่แพ้กันกับอิทธิพลณเวลาคลอดเลย
ฟังดู อืม ก็มีเหตุผลนะครับ เหมือนกับว่าจุดเริ่มต้นมันก็สำคัญพอๆกับตอนเข้าเส้นชัยเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ การเข้าใจเรื่องอาถานะลัคนาเนี่ยอาจจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของชีวิตในมิติที่มันลึกขึ้นไปอีกนะคะ โดยเฉพาะพวกเรื่องที่เกี่ยวกับพื้นฐานดั้งเดิมมากๆ เช่น สุขภาพพื้นฐานจริง ๆ ความแข็งแรง ความอ่อนแอ หรือแนวโน้มบางอย่างที่อาจจะติดตัวมาตั้งแต่ตอนเป็นแค่เซลล์เล็ก ๆ เลยก็ว่าได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ แต่คำถามที่มันผุดขึ้นมาทันทีเลยก็คือ แล้วแล้วเราจะไปรู้เวลาปฏิสนธิที่แน่นอนเป๊ะๆได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อขนาดเวลาเกิดที่ว่าแน่ๆ บางทียังคลาดเคลื่อนกันเลย
ใช่ค่ะ นั่นคือความท้าทายสำคัญเลยค่ะ ในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย การจะระบุเวลาปฏิสนธิที่แม่นยำเป๊ะๆเลย มันมันยากมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนทั่วไปค่ะ
แล้วอย่างในตำราที่เราพูดถึงอย่าง บี พี เอช เอส เนี่ยครับ เขามีวิธีแนะนำไว้ไหมครับ หรือว่าปล่อยผ่านไปเลย
มีค่ะ มีบอกไว้ในคัมภีร์ บี พี เอช เอส ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบบว่าตำราหลักของสาย parashara เลยนะคะ ท่าน parashara ผู้แต่งเนี่ย ท่านให้หลักการในการคำนวณย้อนกลับเอาไว้ค่ะ
คำนวณย้อนกลับ
ใช่ค่ะ คือเราสามารถใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์ โหราศาสตร์เนี่ยคำนวณหาช่วงเวลาปฏิสนธิโดยประมาณ จากข้อมูลที่เรามีในดวงเวลาเกิดหรือ Natal Chart ได้ค่ะ
แต่ว่า
ต้องมีเงื่อนไขอะไรสำคัญมากๆ แน่เลยใช่ไหมครับ
เงื่อนไขสำคัญที่สุดเลยค่ะ คือต้องมีข้อมูลเวลาเกิดที่เอ่อแม่นยำมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ยิ่งคลาดเคลื่อนน้อยเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะคำนวณย้อนกลับไปหาอาธนะลัคนาที่ใกล้เคียงความจริงมันก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเลยค่ะ เรื่องความแม่นยำของเวลาเกิดนี้คือหัวใจเลย
เข้าใจเลยครับ มันก็เหมือนกับเราต้องมีจุดตั้งต้นที่นิ่งมากๆก่อน ถึงจะคำนวณย้อนไปหาจุดก่อนหน้าได้แม่นยำขึ้น แล้วที่ท่านอาจารย์มงกุฎเกริ่นเกริ่นไว้ว่ามีตัวอย่างที่น่าสนใจนี่ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับเผื่อจะเห็นภาพชัดขึ้น ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่สำคัญมากจริง ๆ ที่ท่านอาจารย์อยากให้หยิบมาเล่าสู่กันฟัง เพราะมันช่วยยืนยันหลักการในตำราได้ดีมากๆเลยค่ะ เป็นเคสที่ถูกบันทึกไว้ใน บี พี เอช เอส ฉบับแปลภาษาอังกฤษ โดยคุณ R. สันทนัมนะคะ เป็นดวงชะตาของเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีคศ หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบสี่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้า นาทีที่กรุงนิวเดลี ประเทศอินเดียค่ะ
ครับ แล้วความพิเศษของดวงนี้นอกจากเวลาเกิดที่ดูจะแม่นยำแล้ว คืออะไรครับ
ความพิเศษสุดๆ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือนอกจากครอบครัวเขาจะใส่ใจเรื่องเวลาเกิดมากๆ ถึงขั้นแจ้งกับแพทย์เป็นพิเศษแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นอีกคือ ครอบครัวนี้เขาได้จดบันทึกเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นครั้งที่นำไปสู่การปฏิสนธิของเด็กคนนี้ไว้ด้วยค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ มีการจดเวลาเอ่อเวลาปฏิสนธิไว้ด้วยเหรอครับ เนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ เขาเลือกช่วงเวลาตามหลักโหราศาสตร์ด้วยนะคะ แล้วก็บันทึกไว้เลย
โอ้โห แบบนี้ก็แสดงว่าเคสนี้เป็นกรณีศึกษาที่แบบหาได้ยากมากๆเลยสิครับ แล้วก็มีประโยชน์สุดๆ ในการเอามาตรวจสอบว่าไอ้หลักการคำนวณย้อนกลับจากเวลาเกิดในตำรา บี พี เอช เอส เนี่ย มันมัน work จริงแค่ไหน
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวอย่างนี้เลยมีคุณค่ามาก ๆ เพราะมันเหมือนเป็นห้องทดลองตามธรรมชาติเลย ที่ทำให้เราเห็นว่า พอเอาเวลาเกิดที่แม่นมาก ๆ มาคำนวณย้อนกลับตามหลักที่ท่านปราชญ์ให้ไว้แล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้ ซึ่งก็คือเวลาปฏิสนธิโดยประมาณเนี่ย มันตรงหรือใกล้เคียงกับเวลาที่เขาบันทึกไว้จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งในเคสนี้ปรากฏว่าผลการคำนวณมันออกมาใกล้เคียง แล้วก็สอดคล้องกันดีมากเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ เป็นการยืนยันที่น่าทึ่งจริง ๆ แล้วพอจะอธิบายหลักการคำนวณคร่าวๆ แบบง่ายๆ ได้ไหมครับ ว่าหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงไหน เขาดูดาวดวงไหนเป็นพิเศษ หรือดูอะไรเป็นหลักครับ
ค่ะ หลักการคำนวณจริง ๆ มันก็มีรายละเอียดซับซ้อนพอสมควรนะคะ แต่ถ้าจะให้จับประเด็นสำคัญที่ บี พี เอช เอส บทที่ สี่ นี้เน้นย้ำมาก ๆ ในการพิจารณาเรื่องอาทานะลัคนาเนี่ย คือบทบาทของดวงจันทร์ณเวลาปฏิสนธิค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า อาทานะจันทร์ อาทานะมูล นี้นะคะ ท่าน parashara ชี้เอาไว้ว่าตำแหน่งแล้วก็สถานะของดวงจันทร์ณเวลาปฏิสนธิเนี่ยแหละค่ะ มีความสำคัญอย่างมีนัยสำคัญเลยกับระยะเวลาในการตั้งครรภ์
อ๋อ
ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนกุญแจดอกหนึ่งเลย ที่ใช้ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของการคำนวณหาอาทนะลัคนาได้ด้วยค่ะ
หมายความว่าแค่ดูดวงจันทร์ตอนปฏิสนธิเนี่ย พอจะบอกได้คร่าวๆว่าเด็กจะอยู่ในท้องนานแค่ไหนอย่างนั้นเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ไม่ใช่การบอกเป็นจำนวนวันเป๊ะๆนะคะ แต่เป็นการให้แนวโน้มมากกว่าว่า การคลอดเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นก่อน หรือหลังค่าเฉลี่ยของระยะเวลาตั้งครรภ์ตามปกติ ซึ่งโหราศาสตร์ฮินดูเขามองไว้ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม วัน หรือเทียบเท่ากับการที่ดวงจันทร์โคจรครบประมาณ สิบ รอบราศีจักรนะคะ
ครับครับ แล้วสถานะของอาทานาจันทร์ที่ว่าเนี่ยเขาดูจากอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ ดูอยู่ สอง อย่างค่ะ คือ หนึ่ง. ข้างขึ้นหรือข้างแรม ตอนนั้นดวงจันทร์กำลังสว่างขึ้นหรือกำลังมืดลง คือเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมนั่นเองค่ะ สอง. ตำแหน่งในซีกฟ้า อันนี้เป็นคอนเซปต์ทางโหราศาสตร์นิดนึง คือดูว่าดวงจันทร์อยู่ในซีกที่มองเห็นได้ง่าย visible half เทียบง่ายๆ คือภพเจ็ดถึงสิบสอง จากอาทานะลัคนา หรืออยู่ในซีกที่มองไม่เห็น invisible half ก็คือภพหนึ่งถึงหก จากอาทานะลัคนาค่ะ ซึ่งไอเรื่องซีกที่มองเห็นมองไม่เห็นเนี่ย มันก็อาจจะเชื่อมโยงกับการแสดงออกภายนอก หรือศักยภาพภายในอะไรทำนองนั้นค่ะ
พอจะนึกภาพตามออกครับ แล้วหลักการที่มันเชื่อมโยงกันล่ะครับ ว่าแบบไหนจะคลอดก่อนแบบไหนจะคลอดหลัง เอาแบบง่ายๆนะครับ
ค่ะ ถ้าให้สรุปเป็นคอนเซปต์ง่าย ๆ เลยนะคะ ตำราเขาบอกว่ามีแนวโน้มแบบนี้ค่ะ คือถ้าดวงจันทร์ตอนปฏิสนธิเนี่ย มีลักษณะที่แบบว่าดูขัดแย้งกันนิด ๆ เช่นกำลังมืดลงข้างแรม แต่อยู่ในซีกที่มองไม่เห็น หรือกำลังสว่างขึ้นข้างขึ้น แต่อยู่ในซีกที่มองเห็น แบบนี้การคลอดมักจะเกิดก่อน สองร้อยเจ็ดสิบสาม วันค่ะ
อ๋อ ข้างแรม plus ซีกมองไม่เห็น หรือข้างขึ้น plus ซีกมองเห็น เท่ากับคลอดก่อน
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นการผสมกันแบบตรงข้ามคือกำลังสว่างขึ้น ข้างขึ้น แล้วก็อยู่ในซีกที่มองไม่เห็นด้วย หรือกำลังมืดลงข้างแรม แล้วก็อยู่ในซีกที่มองเห็น แบบนี้การคลอดก็มักจะเกิดหลัง สองร้อยเจ็ดสิบสาม วันค่ะ
โอเค ข้างขึ้น plus ซีกมองไม่เห็น หรือข้างแรม plus ซีกมองเห็น เท่ากับคลอดหลัง เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนเป็นตัวชี้วัดแนวโน้มเลยนะ ว่าเด็กจะมาเร็วกว่า หรือช้ากว่าเกณฑ์มาตรฐาน โดยดูจากสถานะของดวงจันทร์ในจุดเริ่มต้นมาก
ถูกต้องค่ะ ทีนี้พอกลับไปดูตัวอย่างเด็กชายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่เราคุยกันนะคะ พอคำนวณย้อนกลับไปหาดวงอาทานะแล้วเนี่ยพบว่าอาทานะจันทร์หรือดวงจันทร์ตอนปฏิสนธิของเคสนี้เป็นข้างแรมค่ะ คือกำลังมืดลง แล้วก็อยู่ในภพที่ สอง ซึ่งถือว่าเป็นซีกที่มองไม่เห็น
ๆ อ่า ซึ่งถ้าตามคอนเซปต์ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้ ข้างแรม plus ซีกมองไม่เห็น มันก็เข้าเกณฑ์ที่จะคลอดก่อน สองร้อยเจ็ดสิบสาม วันใช่ไหมครับ
แม่นยำค่ะ แล้วจากข้อมูลที่เขาบันทึกไว้จริง ๆ เด็กชายคนนี้ก็คลอดก่อน สองร้อยเจ็ดสิบสาม วันจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห
ซึ่งมันก็เป็นการยืนยันความแม่นยำของหลักการนี้ในเคสตัวอย่างนี้ได้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ แสดงว่าโหราศาสตร์ฮินดูนี่เขามองเห็นความเชื่อมโยงตั้งแต่จุดปฏิสนธิไปจนถึงการคลอดเลยนะ แล้วมันก็ยิ่งตอกย้ำเลยว่า ไอ้ข้อมูลเวลาเกิดที่แม่นยำมาก ๆ เนี่ย มันสำคัญสุด ๆ จริง ๆสำหรับการจะเอาหลักการนี้มาใช้เนี่ย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ความแม่นยำของเวลาเกิดนี่เป็นปัจจัยตั้งต้นที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
ทีนี้คำถามต่อมาของผมก็คือ แล้วพอเรารู้อาถนะลัคนา แล้วสมมตินะครับ สมมุติว่าเราคำนวณได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วเนี่ย เราจะเอามันไปใช้ประโยชน์ในการดูดวง หรือพิจารณาดวงชะตาได้ยังไงบ้างครับ มันให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากดวงเวลาเกิดที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วบ้างครับ
ค่ะ ประโยชน์หลักๆ ของการพิจารณาอาถานะลัคนาควบคู่ไปกับลัคนาเวลาเกิดนะคะ ก็คือมันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจรากฐานหรือพิมพ์เขียวเริ่มต้นของชีวิตคนคนนั้นได้ลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ
รากฐาน หรือพิมพ์เขียว หมายถึงอะไรครับ ขยายความหน่อยครับ
ก็อาจจะหมายถึงพวกสุขภาพพื้นฐานจริง ๆ ค่ะ ความแข็งแรงหรือจุดอ่อนของร่างกายที่มีมาแต่กำเนิดเลย แนวโน้มทางจิตใจบางอย่าง หรืออาจจะรวมถึงอิทธิพลของสภาพแวดล้อมในช่วงเวลาที่ปฏิสนธิด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะฝังรากลึกเป็นพื้นฐานที่ส่งผลต่อชีวิตในระยะยาวต่อไปได้ค่ะ อธิบายเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับว่าอาทานะลัคนาเนี่ยมันบอกถึงเมล็ดพันธุ์ตั้งต้นนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ก่อนที่เมล็ดพันธุ์นั้นมันจะงอกออกมาเป็นต้นไม้ที่เราเห็นในดวงเวลาเกิดนั่นเอง
อ๋อ เปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ ดวงปฏิสนธิบอกเมล็ดพันธุ์ ส่วนดวงเวลาเกิดบอกต้นไม้ที่โตขึ้นมาแล้ว
ใช่ค่ะ อาทานะลัคนาก็จะให้ภาพของศักยภาพ แนวโน้มหรือสิ่งที่ติดตัวมาแต่เดิม ส่วนลัคนาเวลาเกิด ก็จะสะท้อนการแสดงออก วิถีชีวิต เหตุการณ์ต่างๆ ที่มันปรากฏชัดเจนหลังจากที่เราคลอดออกมาแล้ว การดูทั้งสองอย่างประกอบกันก็เลยอาจจะให้ภาพที่สมบูรณ์ขึ้น รอบด้านมากขึ้นค่ะ ช่วยเสริมความเข้าใจในบางจุดที่ดวงเวลาเกิดอย่างเดียว อาจจะอธิบายได้ไม่หมด โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพพื้นฐานมาก ๆ หรือบุคลิกภาพบางอย่างที่ดูเหมือนจะติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลย
แต่ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยครับด้วยความยากในการหาเวลาปฏิสนธิที่แน่นอน แล้วก็ความซับซ้อนในการคำนวณอีก มันทำให้คอนเซปต์นี้แบบว่ามีประโยชน์ในเชิงปฏิบัติสำหรับนักโหราศาสตร์ทั่วๆไปในปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนครับ หรือว่าเป็นแค่ทฤษฎีที่น่าสนใจแต่ใช้จริงยาก
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ต้องยอมรับตามตรงว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ การนำอาทานะลัคนามาใช้อย่างแพร่หลายเนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะมาก อย่างที่คุยกันไปตอนต้นคือความยากในการยืนยันความถูกต้องของเวลาปฏิสนธิที่เราคำนวณได้ เคสตัวอย่างปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นั้นคือหาได้ยากมากๆจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
ดังนั้นนักโหราศาสตร์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็ยังคงมุ่งเน้นไปที่การวิเคราะห์ดวงเวลาเกิดเป็นหลักอยู่ดีค่ะ เพราะมันเป็นข้อมูลที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องได้ง่ายกว่าด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ การศึกษาเรื่องอาทานะลัคนาเนี่ยก็ยังถือว่ามีความสำคัญในเชิงทฤษฎีนะคะ มันช่วยให้เราเข้าใจปรัชญาเบื้องลึกของโหราศาสตร์ฮินดูได้มากขึ้น แล้วก็สำหรับนักโหราศาสตร์ที่มีประสบการณ์สูงๆ หรือในกรณีที่ต้องการเจาะลึกเรื่องสุขภาพมากๆจริง ๆ ก็อาจจะนำหลักการนี้มาพิจารณาประกอบอย่างระมัดระวังได้ค่ะ แต่ก็ต้องถือว่าเป็นอีกชั้นของการวิเคราะห์ที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษจริง ๆ
เข้าใจแล้วครับ ก็คือเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้ง มีหลักการที่น่าทึ่ง แต่ก็มีความท้าทายในการนำมาประยุกต์ใช้จริงอยู่พอสมควร เอาละครับ สรุปแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้ลองมาแกะคอนเซปต์ของอาทานะลัคนา หรือดวงเวลาปฏิสนธิ จากบทที่ สี่ ของคัมภีร์พฤหัส parashara โหราศาสตร์กันไปพอสมควรเลยนะครับ ก็ตามที่ได้รับแรงบันดาลใจจากท่านอาจารย์ Mongkut โหนดดวงขุมทรัพย์ เลยเป็นแนวคิดที่พาเราย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของการก่อกำเนิดชีวิตจริง ๆ
ใช่ค่ะ จุดสำคัญที่น่าจะพอจำกันได้ก็คือ แนวคิดเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างสถานะของดวงจันทร์ ณเวลาปฏิสนธิหรืออาทานะจันทร์เนี่ยกับแนวโน้มของระยะเวลาตั้งครรภ์ว่าจะคลอดก่อนหรือหลังเกณฑ์เฉลี่ย ซึ่งก็มีกรณีศึกษามายืนยันด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าหัวใจสำคัญที่สุดของการจะนำหลักการนี้มาใช้ หรือมาคำนวณหาอาทานะลัคนาเนี่ยก็คือต้องอาศัยข้อมูลเวลาเกิดที่แม่นยำมากๆจริง ๆ ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ Mongkut โหนดดวงขุมทรัพย์อีกครั้งนะครับสำหรับเนื้อหาดีๆ ลึกซึ้งๆ ที่เปิดมุมมองใหม่ๆ ให้เราได้นำมาแบ่งปันกับท่านผู้ฟังในวันนี้ครับ
ยินดีเสมอค่ะ
และสำหรับท่านผู้ฟังนะครับ ถ้าหากสนใจเนื้อหาความรู้ทางโหราศาสตร์ดีๆ แบบเจาะลึก แต่พยายามนำเสนอให้เข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดตามได้ในทุกช่องทางของท่านอาจารย์ Mongkut โหนดดวงขุมทรัพย์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในครั้งต่อๆไป
ถามท่านอาจารย์โดยตรง ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท mongkut ดอท คอม นะคะ มีข้อมูลความรู้ดีๆ อีกเยอะเลยค่ะ
วันนี้เราสองคนคงต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปจริง ๆ ขออนุญาตฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เชิญเลยครับ
ลองลองจินตนาการตามดูนะคะว่า ถ้าหากจุดเริ่มต้นณขณะปฏิสนธิเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อดวงชะตาได้จริง ๆ อย่างที่หลักโหราศาสตร์โบราณเขาว่าไว้ การที่เราจะพิจารณาเลือกฤกษ์งามยามดี หรือช่วงเวลาที่เหมาะสมตามหลักโหราศาสตร์จริง ๆสำหรับการมีบุตรเพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์หรือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตามความเชื่อนั้น มันอาจจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าพิจารณาอย่างจริงจังสำหรับผู้ที่เชื่อและให้ความสำคัญในเรื่องนี้ก็เป็นได้นะคะ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจและอาจจะนำไปสู่การขบคิดต่อยอดได้อีกเยอะเลยค่ะ